สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ผมในนาม Help Car ยี่สิบสี่ ช่วยเหลือเรื่องรถฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ก็ออกไปดูแลลูกค้า Chevrolet Aveo นะครับไดชาร์จเสียนะครับ ก็ออกจะไปเปลี่ยนไปซ่อมให้นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายว่าต้องเปลี่ยนยังไงต้องทำยังไงนะครับ เปิดอู่ซ่อมรถยนต์ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะเปิดอู่ซ่อมรถยนต์ก็ติดต่อมาหาผมได้นะครับ ผมมีแพ็กเกจมีแพลตฟอร์ม มี วิธีการทำให้นะครับ สอนให้ทุกอย่างครับ
Chevrolet Aveo นะครับ ให้ถอดล้อหน้าขวาออกอย่างนี้นะครับ ล้อหน้าขวาแล้วก็มุดไปใต้ท้องนะครับ safety ด้วยนะครับ เอา แม่แรงเอาอะไรใส่ไว้นะครับนะอันนี้มองจากข้างบนไป เอาถอดข้างบนไม่ได้นะครับ มันออกลำบาก ให้ถอดข้างล่างเนี่ยไดชาร์จตัวนี้นะครับ ให้ถอดข้างล่างถอดล้อหน้าขวาออก แล้วก็เอาสามขา ตั้งไว้แล้วก็มุดเข้าไปนะครับ หรือในอู่ที่มีห้อยก็สามารถ ทำได้เลยนะครับนะฮะข้างล่างนี่นะล้อหน้าขวานะครับ อันนี้คือเราก็เปลี่ยนไดชาร์จมันเข้าไปนะครับ ไม่ยากเกินความสามารถนะครับ ก็ยินดีสอนให้ทุกๆท่านที่สนใจนะครับ งานซ่อมเครื่องยนต์ต่างๆนะครับ ผมจะให้ความรู้ต่างๆนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ผมจะสอนทุกอย่างสอนไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อความเข้าใจ ตรงกันแล้วก็เวลาเกิดปัญหาได้ช่วยเหลือตัวเองได้นะครับ
โอเคครับ ก็เป็นอย่างวิดีโอที่ผม แจ้งไปนะครับ ให้ทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนไดชาร์จ Chevrolet Aveo ก็ไม่ยากมากนะครับ ขอท่านที่สนใจ ที่อยากจะเปลี่ยนอยากจะทำอะไรเงี้ย ก็เข้ามาที่เว็บไซต์ helpcar ยี่สิบสี่ ดอท คอม นะครับตระกูลสยาม ดอท คอม เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ